สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ BMW X เจ็ด xDrive สามสิบ D M Sport ครับ ตอนนี้เป็นรุ่นประกอบในประเทศ คันนี้ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เรียกว่า หก หก ล้านเหลือทอนนิดนึงนะครับ เปรียบเทียบกับรุ่นนำเข้าแต่ก่อนเนี่ยก็ถูกลงไปหลายล้านอยู่เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าความหรูหรา ความอลังการนะครับ เอ็กซ์ เจ็ด น่าจะเป็นทางเลือกให้กับคนที่ไม่อยากได้ SERIES เจ็ด ที่เป็นรถเก๋ง อยากจะได้ SERIES เจ็ด ที่เป็นแบบ เอส ยู วี นะครับ ดีไซน์ความใหญ่อลังการนะครับ ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยดู body ของรถก่อน ตัวรถนี่จะเห็นว่าบางคนบอกเอ้ยมองแล้วไม่ต่างเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าจากหน้าจดท้ายนี่ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็มาตั้งแต่ข้างหน้าเนี่ยกระจังหน้านะครับ อลังการสวยงาม ไฟ BMW Laser Light ตัวนี้ต้องบอกว่าเนี่ยดูมันจะเป็นแบบว่าไฟมองจากด้านนี้จะเห็นเป็นเหลื่อมๆ ฟ้าๆม่วงๆหน่อย ส่องสว่างนะครับ แล้วก็ปรับองศาช่วยในทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีนะครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ที่ถูกติดตั้งเอาไว้ แล้วก็ยังมีกล้องด้วยนะครับ มีกล้องรอบคันแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วย เพราะว่ารถคันใหญ่เนี่ยก็ต้องใช้งานให้มันสะดวกสบายหน่อยนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ถามว่าเฮ้ยบางคนบอกเฮ้ยล้อแม็กใหญ่อย่างนี้เป็นไง ก็บอกเลยว่าสมรรถนะเขาเนี่ยเป็นเครื่อง หก สูบนะครับ หก สูบ Twin Power Turbo สามจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า แรงบิด หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร คันใหญ่ๆ อย่างเงี้ย ศูนย์ถึงร้อย วิ่ง เจ็ด วิ เพราะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยยางต้องโอเค หน้ากว้างเกาะถนนดี แล้วก็ช่วงล่างนุ่มสบายเลยนะครับ สัญลักษณ์ M เป็นชุดแต่ง M Sport ใส่มาให้ เอ่อ บันไดข้างนะครับ ต้องมีมาให้รถ เอส ยู วี แบบนี้ยิ่งคันใหญ่ๆแบบนี้ด้วยนะฮะ เดินมาให้ดูก่อน น้ำมันนะครับ แน่นอน เติมเป็นตัวดีเซลนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครมันก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะ ต้องเติมเป็นตัวดีเซล ด้านท้ายนะครับ เห็นด้านท้ายใหญ่โตอลังการแบบเนี้ย ผมบอกเลยว่าใครที่อยากได้ความสะดวกสบายนะ นี่ผมบอกเลยเปิดปั๊บ อันนี้ผมก็ชอบ ยกของยากใช่ไหม นี่กดตรงนี้ เปิดมาด้วย แล้วมีกดตรงนี้ได้ด้วย คือตัวความสูงเนี่ยมันจะ drop ลงมาหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาขนของก็สะดวกสบาย แล้วก็จะมีตัวนี้เก้าอี้จะปรับพับได้ เดี๋ยวจะเลื่อนไปตั้งแต่ผมให้ดูเนี่ยกล้องลองดู เขาจะเลื่อนปรับเบาะนั่งแถวแรกไปก่อน แล้วก็เป็นเบาะแถวสองพับลงไป นะฮะ อ่า แล้วนี่เราเอาแถวสามพับลงไปด้วย นี่ ปึ๊บ เห็นเลย กดปุ่มไว้ครับ แถวสามพับลงไป เนี่ยลองคิดดูว่าปรับอย่างเงี้ยได้ทั้งหมดระนาบเดียวกันทั้งหมดเลยนะ อันนี้คุณจะเปิดเบาะแถวสองก็ได้ แต่ข้อควรระวังครับ สเปซระหว่างตรงนี้นะครับ สเปซระหว่างเนี่ยแถวสามที่เปิดเบาะ กับแถวสามที่พับเบาะ มันจะเลื่อนมาแล้วติดติดนิดนึง คือเพราะว่าแถวสองเนี่ยของ เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ยเขาเลื่อนถอยหลังได้ เห็นไหมฮะ เพราะนั้นเนี่ยเวลาเอนเนี่ย จะเอนได้ ประมาณนี้ เนี่ยผมชี้ให้ดู ตรงนี้เนี่ยมันจะชนกันอยู่ เพราะนั้นถ้าเราเราอย่างฝั่งนี้ถ้าเปิดเบาะไว้ปุ๊บเนี่ยจะเอนเพิ่มได้อีกหน่อยหนึ่ง นะฮะ อ่าอันนี้อันนี้ เป็นจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับ เวลาปิดก็ง่ายกดปุ่มบนเลย บนล่างปิดพร้อมกันนะครับ เวลามีครอบครัวเนี่ยนะ รถใหญ่เท่าไหร่มันก็ไม่พอครับ แล้วก็นี่เป็นรุ่นที่ ผมรอคอยเลย นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ถามว่าทำไมเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เพราะว่า มันเป็นรุ่นที่มาประกอบในประเทศไทยราคามันก็ย่อมเยาลงครับ เข้าถึงได้ง่าย แต่ก่อนเนี่ยเคยขับตัวที่เป็นต้องบอกว่าตัวใหญ่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับบล็อกเครื่องยนต์ใหญ่ ราคามันสูง นะครับ มาวันนี้เนี่ยพอมาประกอบในประเทศทำให้ BMW X เจ็ด xDrive สามสิบ ดี M Sport คันนี้ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะ ถูกกว่าตอนเป็นรุ่นนำเข้าอยู่หลายล้านอยู่เหมือนกันนะครับ แต่มันรวมเอาไว้มันน่าสนใจคืออะไร เป็นรถแบบเจ็ดที่นั่ง ซึ่งไอ้ที่นั่งแถวสามเนี่ยถามว่า จะสะดวกสบายกว้างขวางไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่มันก็มีไว้ให้ใช้งานได้ นะครับ แต่ว่าคนนั่งแถวสองคนนั่งข้างหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่า นี่คือสุดๆของความสบายคือซีรีส์เจ็ดในเวอร์ชัน เอส ยู วี ความน่าสนใจสำหรับผมก่อนนะ คือเรื่องไซส์ ความสะดวกสบาย เรื่องของความหรูหรา นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบในการทำงานการใช้งานต่างๆ เพราะว่า เอ็กซ์ เจ็ด นี่ใส่เข้ามาเพียบ ไม่ว่าจะเป็นหลักๆ เช่นระบบ ถอยหลังเอง คือมันสามารถบันทึกเนี่ย การเข้าไปในสมมุติว่าซอยแคบๆ ซอยตันๆเนี่ย คันใหญ่อย่างเงี้ยมันอาจจะกลับรถลำบากใช่ไหม แต่ถ้าคุณเข้าไปด้วยความเร็วไม่เกิน สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ระยะทางไม่เกิน ห้าสิบ เมตร มันจะจำ memory นั้นไว้เลยครับ และจำได้นานด้วย สมมุติจอดค้างคืน ไปบ้านญาติบ้านพ่อตาแม่ยายแถวสำเพ็ง เยาวราชโบเบ๊เข้าไปจอดได้ เช้ามาพอกดปุ่มสตาร์ทปุ๊บ ใช้ใช้ฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ให้มัน reverse กลับ กดปุ๊บเนี่ยมันจะจำได้เลยว่าตอนขับขับเข้าไปไงมันก็จะถอยออกมาเองนะ หรืออันที่สองคือพอมีระบบ X-Drive เนี่ยมันทำให้คันใหญ่ๆเนี่ยขับได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสมบุกสมบันระบบขับเคลื่อนที่ทำงานทั้งสี่ล้อเนี่ยก็ทำได้สมบูรณ์นะครับ อยากจะไปลุยทางตรงไหน อยากจะออฟโรดยังไงไปได้ไม่ใช่ว่าคันหรูๆอย่างนี้ไปไม่ได้ ระบบความบันเทิงนะครับ เชื่อมต่อต่างๆได้มี Wireless Charge สำหรับโทรศัพท์มือถือตรงนี้ด้วยนะ หัวเกียร์นี่ผมยังจำได้ตั้งแต่ขับตอนที่เป็นรุ่นนำเข้า หัวเกียร์ลักษณะเป็นแบบเหมือนเหมือนคริสตัลอย่างเงี้ย ดูหรูหราสวยงามนะครับ โหมดการขับใช้งานมีทั้ง Sport Comfort Eco Pro นะ แล้วก็มี Auto Brake Hold ด้วยนะครับ มีระบบช่วยลงทางลาดชัน ปรับระดับความสูงต่ำของรถได้ด้วยนะครับ Auto Start Stop มีนะ ปรับไฟ Ambient Light ในห้องโดยสารอะไรต่างๆ อันนี้ทำได้หมดครบเลยนะครับ เครื่องเสียงแน่นอน Bowers and Wilkins นะเยอะก็บางทีรถเยอรมันอาจจะเห็น Harman Kardon เยอะนะฮะแต่นี้เป็น Bowers and Wilkins หลังคา Panoramic Sunroof ยาวเลย อีกอันหนึ่งที่ผมชอบก็คือเสียงเครื่องเนี่ยพอกระแทกกดคันเร่งลงไป นี่แน่ นี่แน่ กระชากดูแรงบิด หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แตะปุ๊บพุ่งปรื๊ดปรื๊ดออกมาเลย เป็นรถที่ใหญ่นั่งสบายแล้วก็ขับสนุกสุดๆ คันหนึ่งเหมือนกัน ด้านหลังมีม่านไฟฟงไฟฟ้าให้ด้วย หน้าจอสัมผัส ระบบแอร์ปรับแยกได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือทัศนวิสัยครับ เนี่ยโล่งโปร่งสบายเลยนะ ผมบอกเลย แล้วก็ช่วงล่างนุ่มนวลมาก เห็นเป็น เอส ยู วี คันสูงๆอย่างนี้ แต่เนี่ยเจอรอยต่อถนน เจอฝาท่งฝาท่อนี่ soft ๆ สบายๆเลย ถ้าถามว่าข้อติ ข้อติก็คือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยรถมันคันใหญ่ไป แต่เขามีเทคโนโลยีมาช่วย มันทำให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมมองว่าจริงๆแล้วคนที่มอง เอ็กซ์ เจ็ด อ่ะ อาจจะไม่ใช่คนที่ ดูจาก เอ็กซ์ ห้า ขยับขึ้นมา อันนั้นอาจจะเป็นกลุ่มน้อย แต่อาจจะเป็นคนที่มอง บี เอ็ม Series เจ็ด อยู่ก็ได้ คืออยากได้ความหรูหราความสะดวกสบายแบบ Series เจ็ด แต่ว่าชอบรถที่เป็น เอส ยู วี นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเทรนด์แบบนี้ก็เริ่มจะมาอย่างตัว บี เอ็ม มี เอ็กซ์ เจ็ด Benz มี จี แอล เอส หรือแม้แต่ทั้งอย่างตัว Maybach เองก็มีตัว จี แอล เอส ออกมา จากแต่ก่อนเราอาจจะเห็นแต่เป็นรถเก๋ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบความหรูหราความสะดวกสบาย อาจจะมีตัวเลือกว่าเอ๊ะเป็น บี เอ็ม Series เจ็ด ดี หรือจะมาเป็น เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้ก็ได้ครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ